สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็วันนี้กลับมาจากกรุงเทพแล้วก็รีบแบบทำคลิปวิดีโอเลยนะครับคุณผู้ชมตอนแรกว่าจะไปถ่ายคลิปวิดีโองานต่างประเทศนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ทันในการลงแน่เลยถ้าข้ามไปถ่ายเนาะก็เลยคิดว่าโอเคกันเดี๋ยวเราถ่ายงานวัตถุมงคลก่อนแล้วกันเพราะว่าอยู่ที่บ้านผมนะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดงานต่างประเทศแบบสนุกๆให้เลยนะครับท่านไหนที่รอติดตามอยู่ก็รอรับชมวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบมันๆแน่นอนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะนำมีดไปส่งลูกค้าที่พิษณุโลกเลยครับนะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นงานวัตถุมงคลให้พี่ๆได้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับนะซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อวานเนี่ยใครได้ติดตามคลิปวิดีโอของผมเนี่ยผมได้เล่าให้ฟังว่าเกี่ยวกับเรื่องของ งานหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนาะที่ผมปิดกับลูกค้าไว้แล้วแล้วลูกค้าเนี่ยก็ตกลงโอเคราคากันแล้วนะฮะที่ 16,000 บาทนะผมก็กะว่าจะไปปิดเรียบร้อยผมก็มาประกาศขายอยู่ 19,000 บาทนะครับนะที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละ ที่ทำคลิปเมื่อวานนะครับปรากฏว่าพอเขามาเห็นคลิปผมเมื่อวานนี้เขาแบบเปลี่ยนใจ จะมาขายให้ผมราคาเดิมนะครับผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องแล้วนะครับคุณไม่ต้องแล้วคุณกับผมนี่คือจบแล้วเพราะว่าใน ทุกๆอย่างนะครับที่ ทำออกมาแล้วมันบ่งบอกถึงนิสัยไม่น่าคบนะครับอันนี้คบไม่ได้ผมก็เลยแบบไม่เอานะครับคุณไปขายใครก็ไปเลย นะครับเนาะก็นั่นแหละครับการที่จะ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้นะครับมันต้องเริ่มจากการที่แบบจริงใจให้กันก่อนนะสุดท้ายคือไม่จบนะเล่มนั้นนะครับผมเขาจะปล่อยอะไรไงก็เรื่องของเขาแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้ไปติดตามให้นะครับแต่ก็ยอมรับว่ามันแท้นะครับยอมรับนะครับเขามีของดีอยู่ยอมรับแต่ว่าของดีของเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นของที่แบบหาไม่ได้เลยนะครับผมยังหาจากที่อื่นได้สู้ผมไปช่วยเหลือคนที่เขาจริงใจดีกว่านะครับเนาะอ่ะโอเค 063-130-5304 ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะก็เดี๋ยวขึ้นงานรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันหน่อยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเอาเบาๆกันหน่อยทุกท่านนะเผื่อตามหากันเนาะ ก็เป็นมีดหมอของหลวงพ่อทองสุทธสีโลที่เพิ่งได้มานะครับในวันนี้แล้วก็จะมี ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่ผมไปประกวดมานะได้เป็นรางวัลที่1มานะครับเป็นข้อชสิงห์นะ เนี่ยข้อชสิงห์ เล่มนี้ประกวดทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะก็จบราคาที่ 4,500 บาทนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะ ก็ไปเอามาเพิ่มได้มันประกวดตั้งแต่ปี 64 แล้วครับนะแต่ว่าอยู่กับทีมงานกันเนาะก็แบ่งๆกันสะสมไปนะตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือไป ขอมาเพื่อทำการแบบรีวิวอยากได้อะไรเด็ดๆบ้างเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีของราคาสูงๆนะครับหลักหมื่นขึ้นไปแล้วทีเนี้ยคนจะเก็บสะสมนี่ถ้ามีงบน้อยๆนี่ท้อเลยนะเอาก็ไม่ได้ นะครับก็ในรายการนี้เนาะก่อนอื่นนะครับพามาดูบริเวณด้ามก่อน ด้ามไม้นะฮะอย่างสวยเลย ด้ามไม้อย่างสวยเลยเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะทำไมมันดูเบลอๆนี่ปั๊บด้ามไม้อย่างสวยเลยครับ นี่ ลายไม้ต่างๆชัดเจนนะครับคุณผู้ชมก็ไปพร้อมบัตรรับประกันแท้ให้ด้วยแล้วนะครับนะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมันเป็น ไม้ประดู่แดงนะครับเนี่ยมาพร้อมกับบัตรนะครับไปพร้อมกับบัตรเลยใครที่อยากได้วัตถุมงคลที่มีบัตรด้วยเล่นสายบัตรเนี่ยก็เอาเล่มนี้ไปได้นะครับนะ ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่ามีความรู้เล่นดีกว่านะครับผมอย่าไปอิงบัตรเยอะนะครับเพราะว่าอยู่ในวงการนะเสือสิงห์กระทิงแรดก็มีนะครับคนดีๆมีนะครับมีเยอะด้วยแต่ระวังไปเจอคนแย่ๆนะครับปกติแล้วคนดีๆมีเราไม่ค่อยเจอนะครับเราจะไปเจอคนแย่ๆเพราะคนแย่ๆมันทำการตลาดเก่งนะครับ เราต้องระมัดระวังด้วย แหมรัดสวย นะฮะชัดเจนดีนะครับนะฮะมี นาคเองก็เช่นกันนะครับรวมไปถึงน้ำทองต่างๆที่เอามาทำเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ยังคงสวยดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะฮะ ปี63ครับเนี่ย โค้ดที่จำเป็นต้องดูก็คือตรงนี้ครับท่านเล่นนะเนี่ยแล้วเลข109ด้วยนะครับ และโค้ดพอที่เป็นกีบบัวตรงนั้นนะครับนี่คือจุดที่ต้องสังเกตในการเล่น คชสิงห์นะครับ หรือว่ารุ่นพัดมงคล99นะครับเราดูตรงนี้ได้เป็นหลักนะครับองค์ประกอบ สวยแชมป์นะไม่แปลกครับเลขโค้ดก็เป็นมงคลนะครับรวมไปถึง ลายตอกต่างๆนะที่เป็น ช้างกับสิงห์รวมกันนะฮะ สวย ชัดเจนลึกคมมากนะครับนะภาพต่างๆที่มีการตอกลงไปเนี่ยนะครับผม จะมีรายละเอียดที่สวยแล้วก็ลวดลายหางของสิ่วนะครับ ทำได้อย่างดี เนี่ยนะลึกชัดดี นะโมพุทธายะนะมะพะทะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะแล้วก็หัวใจธาตุทั้งสี่นะครับ นี่ มียันที่เป็นเอกลักษณ์ นี่ ตอกเป็นคล้ายๆกับ ไตรโลกธรรม9เลยนะครับคล้ายๆคล้ายๆเมื่อของหลวงปู่จือ เนี่ยนะครับเหมือนของหลวงปู่จือนะ แต่จะตอบไป10จุดนะครับจริงๆอ้างอิงมาจากพระพุทธนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็หัวใจธาตุทั้ง4อะไรแบบนี้นะครับเป็นองค์ประกอบแล้วอุดด้านข้างด้วยอุณาโลมครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น พระเจ้าอมโลกครับนะโมพุทธายะนะครับพระเจ้าอมโลกแล้วโอ้โหอุณาโลมแบบไม่รู้กี่ชั้นเลยนะ อุดแบบจัดเต็มนะครับไม่ให้พระคาถาไหลออกนะ รวมพระพัดบุญญากาโมครับรุ่นพัดมงคล99นะครับท่านใดสนใจ เล่มนี้เขาเรียกว่าสวยแชมป์สวยที่1สวยแชมป์ไปเลยนะครับ เนี่ยนะสวยแชมป์รุ่นนี้ก็ 4,500 ครับไม่ได้โดดจากราคาเดิมแล้วครับคุณผู้ชมเท่าเดิมนั่นแหละนะแต่ว่าไปประกวดบางทีเนี่ยประกวดเอาชื่อเสียงนะครับประกวดเอาชื่อเสียงประกวดเอาเขาเรียกว่า ทำให้ชื่อของร้านมีความเป็นมาตรฐานด้วยนะครับแล้วก็ไปลงประกวด ไปพร้อมพยัญนะครับมีพยัญให้ประกาศนียบัตรก็ให้ไปเลยครับเป็นกรรมสิทธิ์ไปเลยแล้วก็ ในส่วนของบัตรรับประกันแท้ก็ให้ไปด้วยนะครับนะ 4,500 บาทเมื่อครู่ แล้วก็จะมีหลวงพ่อทองสายเขาเรียกว่าเป็น วัวอาถรรพ์นะครับหรือว่าวัวธนูนะฮะ มีบัตรรับประกันพระแท้ไปให้ด้วยนะครับรับประกันแบบเนี่ยนะรับประกันพระแท้จริงมันเป็นบัตรรับประกันพระแท้นั่นแหละแต่ว่าก็ออกให้กับสมาคมแบบเครื่องรางอะไรเงี้ยนะครับนะออกให้ได้ นะครับเป็นการ ดูแลนะ ให้กับคุณผู้ชมได้สบายใจนะครับนี่นะไซส์ขนาดใบมีดนะ5นิ้วยาวรวมประมาณเกือบ10 นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับประมาณอยู่ประมาณนั้นแหละนะฮะ ซึ่งในสายวัวธนูเนี่ยอย่างที่บอกไป ของแรงนะครับเวลาเขาทำคุณไสยใส่เราเนี่ย วัวธนูเนี่ยจะขับคุณไสยต่างๆเหล่านี้ออกไปนะครับไม่ให้คนที่ทำเราเนี่ยสามารถทำเราได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าของทางฝั่งนู้นแรงนะครับวัวธนูก็แรงเหมือนกันนะทีนี้นะวัวธนูเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมานะครับก็โดยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับก็คือหลวงพ่อคูณโดยตรงอ่ะ ศิษย์สายหลวงพ่อคูณโดยตรงเลยนะครับหลวงพ่อทองเนี่ย นะ ก็มีการทำวัวธนูออกมาทีนี้ก็หลายคนจะ สงสัยว่าทำไมต้องเป็นวัวธนูด้วยเคยเห็นแต่ควายธนูใช่ไหมครับวัวธนูเนี่ยเป็นประดุจดังเหมือนตัวแทนของหลวงพ่อท่านนะฮะ ท่านเกิดปีวัวแล้วก็จริงๆแล้วมีมานานแล้วนะวัวเป็นสัตว์ชั้นสูงครับผมเป็นพาหะของเป็นพาหนะนะครับ ของเทพเจ้านะครับ ขององค์เทพ เพราะฉะนั้นวัวเนี่ยก็ถือว่า แรงนะครับพระคาถาค่อนข้างแรงเนาะ ตอกยันนะไว้ตรงกลางด้วยนะครับ เป็นการผูกยันขึ้นมานะแล้วก็เป็นรูปวัวธนูนะครับตรงปลายอุดด้วยยันนะนะครับ เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมีกระบองท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับนะ ผีจะกลัวนะครับสิ่ง ที่เป็นอัปมงคลอาจจะกลัวนะครับนี่ก็จะเป็นอักขระยันที่ตอกได้สวยมากนะครับลองดูแล้วกันพื้นยันสวยๆนะครับ เนี่ย เอาไว้กันตัวเองบางทีพกพาแบบนี้ไปเนี่ยอุ่นใจนะครับคุณผู้ชมใครที่เล่นงานมีดหมอวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ จะอุ่นใจมากๆเวลาเราได้ของดีที่เรายึดมั่นได้ว่า พระที่เรานับถืออยู่นั้นเนี่ย เป็นพระที่บริสุทธิ์นะครับศีลรักษาศีลอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่ง ก็ เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับนะบางท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วก็สบายใจได้กราบได้สนิทใจนะฮะ วัวธนูครับของหลวงพ่อทองจริงๆมี2เล่มนะครับเล่มโค้ด336กับ337นะครับมี2เล่มนะ เลขโค้ด336กับ337ราคาบูชาเล่มละ 2,500 บาทครับนะถ้าเกิดต้องการความเป็นสิริมงคลเข้าไปที่บ้าน แล้วก็ไม่อยากให้พวกอัปมงคลทั้งหลายเนี่ยเข้ามาในบ้านเราดีนะครับผมก็สามารถบูชาได้เลยนะครับผม 2,500 บาทฟรีค่าจัดส่งจ่ายที่ปลายทางได้นะครับหลวงพ่อทองรับประกันแท้ให้เพราะว่านี่ก็ได้มาจากผู้จัดสร้างทั้ง2เล่มนะครับ นะ แล้วก็ราคาหลักพันเนี่ยยังมีอีก นี่ก็ได้ นี่ก็สวย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้โปรโมทราคาหลักพันนะหลายท่านก็เลยจะคิดว่าเอออาจารย์อ๋อหมดแล้วของ 2,200 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อยอดวัดตะเคราะห์ปี66นะครับหมายเลขโค้ด35นะ บริเวณด้ามเนี่ยแกะเป็นหลวงพ่อยอดนะครับวัดตะเคราะห์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น องค์ตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะก็จะเป็นรูปเหมือน แล้วก็ในส่วนของแม่รัฐเป็นสามกษัตริย์นะครับด้ามเนี่ยเป็นไม้มะค่า นะมะค่าดำบางคนก็เรียกมะค่าแต้นะครับแล้วแต่พื้นที่ครับ ในยันเนี่ยจะเป็นจักรพระนารายณ์กงจักรพระนารายณ์นะครับแล้วก็มีคาถาอาวุธนะครับสักษะวชิราวุธังนะครับผมนะจะเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณครับตรงปลายอุดด้วยอุณาโลมนะแรงครับผมเนี่ยเป็น สิงห์เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะเป็นสิงห์รุ่นชนะมารครับปราบมารทั้งหลายทั้งปวงกันนะแต่คนละอย่างกันนะเมื่อกี้จะเป็นคชสิงห์นะครับ แต่อันนี้จะเป็นสิงห์เหยียบโลกครับสิงห์ที่เป็นสิงห์จริงๆนะครับนะลักษณะจุดแตกต่างก็คือจะเป็นตัวสิงห์จริงๆเต็มๆนะครับไม่ได้มีการเป็นแบบว่าผสมช้างกับสิงห์เหมือนคชสิงห์เมื่อครู่นะครับคชสิงห์เมื่อครู่เนี่ยเป็นการถือกำเนิดจากอิทธิฤทธิ์นะครับ ของ พระเขาเรียกว่าพระอิศวรนะครับพระศิวะอะไรเองนะตามความเชื่อนะ เนี่ยครับต่อโค้ดยอดนะ ยันใบพัดนะครับผมตอนนี้จริงๆเป็นการเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ตรงจุดโค้ดยอดเนี่ยนะครับผม แต่รับประกันแท้ให้ครับเพราะว่าได้มาจากทางผู้จัดสร้างนะครับนะ โอเคครับผม 2,200 บาทนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาเบาๆขึ้นให้นะงานหนักๆนี่ก็ขึ้นมาหลายรอบแล้วก็เดี๋ยวรอให้เจ้าของที่แท้จริงนะครับมาบูชาไปแล้วกันนะครับ โอ้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับคุณผู้ชมไปแล้วอีกหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเป็นงานสาริกาไม่ใช่ขออภัยเป็นงานไซส์ปากกา นะเล่มนี้ 19,000 บาทนะครับก็จะเป็นของคุณพี่พันธนพัฒน์นะครับรับไปดูแลไปที่เรียบร้อยยังไงก็ขอให้เป็นสิริมงคลด้วยนะครับนะ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพครับสบายใจได้เลยนะครับผมนะดูแลท่านแบบเต็มที่แน่นอนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้เล่มนี้ไปพร้อมกับเขาเรียกว่ากล่องไม้เก่าๆเลยนะโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยนะ สาธุด้วยนะครับพี่นะรับประกันแท้ให้เนาะนะฮะสบายใจได้นะครับ ก็ไม่ได้เก็บงานให้เท่าไหร่เพราะว่าพี่เขาเก่งอยู่แล้วล่าสุดพี่เขาไปเก็บงานมีดหมอหลวงพ่อกวยเขาเช็ดซะเอี่ยมแบบ สะอาดสะอ้านน่าสะสมมากนะครับนะต้องไปถามเคล็ดลับซะหน่อยแล้วว่า ท่านทำยังไงนะถึงได้เป็นแบบนั้นนะคุณพี่พันธนพัฒน์นะครับเพราะว่า ท่านเป็นช่างด้วยนะแล้วทำออกมาได้สวยมากนะครับนะน่าอิจฉาฝีมือ <laughs> นะขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ดูแลให้นะ แล้วก็ในเล่มอื่นๆเนี่ยยังมีให้บริการอยู่นะครับจริงๆเล่ม 2,500 อะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่เกิน 3,000 เนี่ยมีครอบครองได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นคชบารมีเนี่ยสร้างแค่150 เล่มเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ที่ 4,500 บาทนะครับเนี่ยรางวัลเท่าราคาแชมป์ที่เขาประกวดเลยนะเพราะว่าบางทีผมเอาไปประกวดเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาทำกำไรอะไรหรอกครับนะ แล้วรุ่นนี้จะเจ๋งกว่าในรุ่นอื่นก็คือจะเป็นโค้ดกรรมการนะครับเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับไตรมาส63นะปี63ก็คืออายุท่านเนี่ยคือ99 ปีครับ แต่จะเป็นคชสารนะจะเป็นเศียรช้างนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระคาถานะครับเนาะคชสาโรอิโตโพธิสัตโตราชสิงโหมหิทธิโกอะระหังหือรืออังอะนะครับท่องไปเลย3จบนะครับ แล้วก็อาราธนานะครับจะได้ ความสบายใจนะได้พละกำลังได้เรื่องของความ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับบารมีมันเกิดนะเป็นคชบารมี99นะครับรุ่นนี้ก็ได้ดีนะผมว่าน่าจะเอาเก็บไว้ในบ้านนะครับนะมันเป็นมงคลส่วนใครที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะครับผมต้องการบารมีเพิ่มเนี่ยนะเนี่ยเสริมได้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยเนาะ 4,500 บาทครับมีเล่มเดียว แล้วก็ในสายอื่นๆครับอย่างในรุ่น 4,000 เนี่ยนะคุณผู้ชม มหาบารมีหลวงพ่อเนี่ยเมื่อก่อนก็ปล่อยกันราคา 4,000 นะครับนะ ปัจจุบันนี้ผมเห็นราคาล่าสุดนะครับเขาเล่นอยู่ 3,700 3,800 นะครับซึ่งโอ้โห ราคาลงไปนิดหน่อย นะแต่ผมได้มาประมาณนั้นอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าผมลงกับเขาไม่ได้นะก็ 4,000 ไปแล้วกันนะเพราะถ้าบูชาราคาประมาณนี้ผมยังมีกำไรอยู่นะ ยังมีกำไรอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรื่อยๆเพราะว่ายังไงของแท้เนี่ยผม รับประกันให้ได้ว่ามันแท้แน่นอนนะครับนะจะเป็นสายที่ผมถนัดนะครับหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ผมถนัดสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้เป็นโค้ด89นะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเป็นรุ่นมหาบารมีปุญญากาโมครับนะเอาชื่อเสียงผมเป็นประกันได้เลยครับรุ่นนี้ นะก็ 4,000 บาท นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นงานแบบไม่ข้ามหมื่นให้ก่อนเพราะว่าไม่ค่อยได้หยิบจับขึ้นมาให้ดูเท่าไหร่นะวันนี้ก็เลยหยิบจับมาสักหน่อยนะครับ นี่ก็มหาบารมีเหมือนกันนะครับนะ เลขโค้ด3หลักครับอันเนี้ย นี่ นะ419นะครับนะ ก็ เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ ได้มานานแล้วอยู่กับผมมานานนะแต่ผมก็ไม่เป็นไรนะงานแท้แล้วราคามันเคยไปไกลกว่านี้แล้วมันลงมาในช่วงนี้เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดในอนาคตนะครับ ก็ 4,000 4,000 หน่อยๆได้นะแต่คงไม่พุ่งไป 5-6,000 นะครับไม่น่าจะเป็นประมาณไม่น่าจะถึงนั่นนะคิดว่าอยู่ประมาณนี้แหละเรทประมาณโอ้ยขออภัย 4,000 เนี่ยนะครับ หรือ 3,000 กว่าๆนี่รุ่นตำรวจสร้างได้มา2เล่มนะครับนี่ ได้มา2เล่ม เป็น ไม้ประดู่ลายนะครับสวยเนาะหายากเหมือนกันนะเนี่ย 3,700 บาทนะครับเมื่อก่อนนะโอ้โหผมปล่อยไม่หวัดไม่ไหวนะ เมื่อก่อนปล่อย 4,500 นะคุณผู้ชม ปล่อยเป็นว่าเล่นเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอสร้างเสร็จปั๊บนะครับผมก็จะได้ของมีดหมอเนี่ยมาเยอะเลยนะครับในรุ่นตำรวจสร้างเนี่ยแต่ตอนแรกก็ได้มาจากพี่ชายมาเล่มหนึ่งแล้วทีเนี้ยพอเอาเล่มหนึ่งมาทำการตลาดปั๊บปรากฏว่ามีคนเอามาปล่อยให้ผมนะอยู่หลายเล่ม ผมก็มาปล่อย 4,500 นี่ออกอย่างไวนะครับแต่ทุกวันนี้ 3,700 บาทยังนิ่งกริบเลย <laughs> นิ่งกริบเลยฮะเนี่ย แล้วก็ จะมีในรุ่นของ หอระฆังนะปี 63 ครับ 4,500 บาทที่ก็มวลสารอาถรรพ์เหมือนกัน เนี่ยมวลสารศาสตราวุธโบราณเอ่ยนะครับแล้วก็มีของแรงๆเอ่ยเนี่ยเจอของ กุนขแมเข้าไปเราก็ต้องใช้แบบแรงๆมาขัดกันนะครับเนี่ยนะใครที่แบบว่าอยากจะได้ งานแบบ เขาเรียกว่ามวลสารแรงๆเนี่ยหอระฆังเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีหรือไม่ก็พญาเหล็กอาถรรพ์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่า ของ เขาเรียกว่า พญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยมันราคาสูงไปแล้วนะ 7-8 พันแล้วนะฮะ ปัจจุบันนี้คือก็ค่อนข้างเท่าตัวนึงของราคาเล่มเนี่ยนะครับงบน้อยๆแต่อยากได้ของแรงๆไว้กันพวกของเขมรได้เนี่ย นะก็หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับนะเล่มนี้หอระฆังปี 63 นะครับเนี่ย สร้าง 1,500 เล่มนะปัจจุบันก็ ราคา กำลังดีเหมือนกัน 4,500 นะครับคุณผู้ชม ไซส์ขนาด 5 นิ้วนะด้ามจับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณแกะสลักนะครับไม้มะค่าแต้ดำนะครับซึ่งก็จะเป็นไม้ ศาลาหลังเก่านะที่โดนไฟไหม้และส่วนที่ไม่โดนไฟไหม้เนี่ยก็เอามาทำเป็นงานวัตถุมงคลนะเป็นเสาศาลา นะครับ แต่รุ่นนี้ก็ 4,500 บาทนะหรือถ้าจะเสริมโชคความมงคลด้านร่ำรวย นี่เลย นะเป็นทรัพย์มั่งมีครับนะสร้างแค่100 เล่ม 2,500 บาทเท่านั้นนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนี่เอาไว้เสริมโชคลาภเผื่อโชคดีมีชัยขึ้นมานะครับเราจะได้แบบสะสมรุ่นอื่นได้ต่อนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับหรือถ้าจะเอาแบบโออาจารย์อยากได้แบบ top secret เลยแบบ ที่สุดของที่สุดเลยเนี่ย3เล่มนี้แล้วกันมี3เนื้อไม้นะครับ3เนื้อไม้นะครับเล่มหนึ่งเนี่ย นะเล่มหนึ่ง จะอยู่ที่ 8,000 บาทนะ8 1 8 8 2 16 8 3 24นะ 24,000นะ3เล่มได้ครบจบนะไปถึงด้วยไม่ถึงด้วย เอางี้กันนะเอาแบบสนุกสนุกเลยนะ3เล่มนี้นะครับท่านใดที่อยากได้ไปนะผมแบบ ลองนะแค่วันนี้วันเดียวนะครับแค่วันนี้วันเดียวนะเผื่อใครอยากสะสมให้เต็มคอลเลกชันนะเพราะวันนี้มีครบทั้ง3ไม้เลยครับแล้วแต่ละเล่มเนี่ยจะมีการสร้างแค่9เล่มเท่านั้นนะครับ3เล่มนี้ผมเอาแค่ 20,000 นะกำไรไม่เอาด้วย นะต้องการหาทุนแล้วตอนนี้เอา 20,000 พอ นะ3เล่มนี้ขอ 20,000 นะครับท่านใดที่อยากได้นะครับขอแค่ภายใน วันนี้เท่านั้น นะ เนี่ยนะครับ วันที่ผมลงคลิปเท่านั้นนะครับนะ เล่มแรกครับเป็นมังกร นครสวรรค์ นะครับนี่ มังกรนครสวรรค์ ต่อโค้ด นะ ไม่เกิน9เล่มครับผม เลข4ครับโค้ดพัดด้วย เอาเนี่ยไม่เอากำไรนะครับนะ ไม่เอากำไรด้วยนะครับนะเอาแบบมันสะใจปล่อย3เล่มทีเดียวเลยเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับช่วงนี้อยู่ในโซนการทำร้านนะครับนะต้องการเงินทุนมาหมุนในร้านนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้นะครับพี่ๆรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอัปเดตในร้านให้นะครับ เสือหรือว่าพยัคฆ์นี่ที่หลายคนเรียกกันในเลขโค้ด3พระรัตนตรัยนะพระพุทธธรรมพระสงฆ์พอดีนะ โค้ดพัดนะครับจริงๆ 8,000 นะแยกเล่มก็ได้นะครับแยกเล่มก็เล่มละ 8,000 นะฮะ แยกเล่มเล่มละ 8,000 นะจะเอาไม้ขนุนก็ได้นะครับนะ นี่ไม้ประดู่แดงนะครับหรือ จะเอาเป็นไม้มะค่านะครับเนี่ยนะ เสือเหมือนกันมีแค่9เล่มเท่านั้นนะครับนั่นก็เลขโค้ด3ครับ เนื้อเป็นทองเหลืองนะครับหรือว่าเนื้อใบสตางค์ ที่เขาเรียกกันนะครับมีแค่อย่างละ9เล่มถ้าใครจะเอา3เล่มผมคิด 20,000 นะ3เล่มเอาไป 20,000 เข้าเนื้อค่าส่งนะกับภาษีนิดหน่อยแต่ได้เงินทุนมาหมุนนะครับเนี่ยนะ3เล่มนี้ใครจะรับติดต่อได้ นะครับส่วนรายการอื่นนะครับใครที่อยากจะได้สะสมงานแบบ top เลยงาน high-end เลยเนี่ยก็ด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยก็มีให้นะครับในบางรุ่นที่เป็นหลวงพ่อกวยนะครับจะมีตั้งแต่ 15,000 ถึง 19,000 20,000 กว่ามีนะครับหรืออยากได้ที่สุดแห่งพระเครื่อง นะขออภัยต้องเรียกว่าต้องที่สุดแห่งเครื่องรางในสายของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเนี่ยนะครับด้ามงาฝักงาเล่มนี้ก็จบที่ 60,000 นะครับมีประกาศนียบัตรให้นะฮะเล่มนี้ ก็เชียร์อยู่เพราะว่า โดยส่วนตัวนะ <laughs> อยากจะเอาเงินมาทำร้านนะแล้วก็ยังเชียร์อยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่รีบมากนะครับ 60,000 กว่านี่คือ อันนี้ 60,000 ถ้วนนะผมยังไม่รีบมากแต่ถ้ารีบเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะมา ทำราคาที่แต่คิดว่าน่าจะไม่เท่าไหร่ละเพราะว่าร้านผมก็เหลือแค่ชั้นกับแอร์ นะด้านหน้าเหลือแค่ชั้นกับแอร์ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับนะชั้นตู้ไม้ซึ่งก็ได้ทางคุณพี่ที่ผมจะไปส่งมีดให้วันนี้นะครับที่พิษณุโลกที่ รถไฟพิษณุโลกนะครับนะก็นั่นก็โอเคละนะครับนะ ก็คิดว่าน่าจะราคานี้แหละนะไม่อยากทำลายราคาวัตถุมงคลนะครับให้มันแย่ลงนะครับนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เอาที่ราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับพี่ๆก็เชื่อว่าพี่ๆที่เล่นงานวัตถุมงคลกันเนี่ยนะครับอยากได้ราคาถูกแน่นอนครับแต่ว่าบางทีอ่ะคนที่เป็นเจ้าของนะครับเขามีอยู่แค่เล่มเดียว เขาก็อยากได้ราคาที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นหาตรงกลางของกันและกันให้เจอนะครับแล้วก็ออกมาเป็นราคาที่เห็นเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหปล่อย 60,000 อาจารย์อ๋อรวยได้ 60,000 นะผมก็มีต้นทุนนะพี่ นะปล่อย 60,000 เนี่ยทุนผมก็ต้อง 50,000 กว่าเหมือนกันนะฮะไม่ได้ว่าโอ้โห อาจารย์อ๋อไม่มีต้นทุนเลยเหรออะไรเงี้ยไม่มีนะครับอย่างนั้นไม่มี นะผมก็มีต้นทุนเหมือนกันนะพี่ๆไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอันไหนกำไรก็คือกำไรนะอันไหนยอมเจ็บก็ต้องยอมเพราะว่าบางทีเนี่ยเรายอมเจ็บเพื่อไปเอาเล่มใหม่ให้มันเกิดกำไรเนี่ยนะครับนะ มันก็ยังมีโอกาสได้หมุนต่อนะครับบางทีมีดนิ่งๆอยู่ในร้านเนี่ยนะครับ มันนิ่งมากแล้วของใหม่ไม่มีเข้ามาเลยคนดูจะรู้หมดแล้วว่าเล่มไหนเป็นเล่มไหนเนี่ยบางทีเราก็ต้องยอมขาดทุนเพื่อเปลี่ยนอย่างอื่นมาเอามารีวิวนะครับ นี่คือความเป็นจริงของคนที่อยากจะทำช่อง YouTube เกี่ยวกับงานเครื่องรางนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับนะนอกจากเราจะต้องดูให้ขาดแล้วต้องประกวดแล้วต้องเป็นชื่อเสียงเราต้องเป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของ การทำเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอหรือว่าการบริหารจัดการนะครับให้มีดที่ราคาสูงๆเนี่ยเข้าออกเข้าออกยังไงให้มีของใหม่ๆมาวนให้เห็นนี่คือความยากนะครับนี่คือความยากและดีอย่างตรงที่ผมมาได้แฟนคลับใน ช่อง YouTube ของบ้านมีดครูอ๋อที่เหนียวแน่นนะครับผมยกนิ้วให้อย่างนี้เลยว่าเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณแบบนี้เหมือนกันว่าแฟนคลับในช่อง YouTube ที่ผมทำมาเนี่ยนะครับนะทุกๆช่องเนี่ยไม่ว่าช่องจะหลายแสนซับก็ตามแต่ช่องที่มีแฟนคลับที่เหนียวแน่นและแฟนคลับที่กลมเกลียวที่สุดนะครับแล้วเขาก็เอ็นดูผมที่สุดก็คือช่องบ้านมีดครูอ๋อนะครับนะยังไงกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะที่เมตตาผมนะครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านใดที่สนใจงานวัตถุมงคลในวันนี้ครับ 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านเนาะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม